ท่านประธานที่เคารพกับผมอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับเพิ่นท่านถามว่าสส ขยันเนี่ย รายงานประเด็นปัญหาหรือไม่ขอกราบเรียนว่ารายงานตลอดเวลานะครับ ทีนี้ผมก็กราบเรียนว่าแต่บางเรื่องเนี่ยอาจจะเข้าใจไม่ตรงกัน ปัญหา ที่เป็นปัญหาในเชิงปฏิบัติ นะครับที่เกิดขึ้นในการดำเนินการประกันรายได้ในรอบแรกเนี่ย ที่เป็นปัญหาเช่น ราคาอ้างอิง กับราคาที่มีการรับซื้อ ไม่ตรงกัน กรณีเช่นนี้เนี่ยเรามีมาตรการ แทรกแซงของกระทรวงพาณิชย์ที่จะเข้าไปรองรับแล้วก็ได้ดำเนินการไปในหลายจังหวัด นะครับอันนี้ก็อยากจะกราบเรียน เพื่อให้ทราบว่าข้อเท็จจริงก็คือรัฐบาลจะมีแนวนโยบายในลักษณะการรองรับอย่างนี้อย่างวันนี้เนี่ยก็กราบเรียนว่าสสสุโขทัยก็มาร้องเรียนอยู่ว่าขณะนี้เนี่ยราคาขายกับราคาอ้างอิงไม่ตรงกัน นะครับเราก็จะบอกทางกระทรวงพาณิชย์ให้ไปพิจารณาดูมาตรการในการแทรกแซงในพื้นที่ต่างๆที่ได้รับการร้องเรียนมาอันนี้เป็นปัญหาในทางปฏิบัติซึ่งเราต้องแก้ไข แต่เราต้องช่วยกันทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรครับ ว่าการดำเนินนโยบายโครงการประกันรายได้เนี่ยการรับเงินชดเชย กับการไปขายข้าวแล้วไป ได้รับคำชี้แจงจากใครก็ตามจะเป็นพ่อค้าหรือใครก็ตามแล้วบอกว่าเขาจะซื้อเท่านี้แล้วที่เหลือไปรับจากรัฐเนี่ยนั่นไม่ใช่วิธีการของโครงการประกันรายได้ ผมก็ต้องขอความกรุณาว่าท่านสสต้องช่วยไปชี้แจงหลักการของการประกันรายได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกษตรกรเนี่ยไปหลงเชื่อหากมีใครเนี่ยเข้าไปดำเนินการในลักษณะเช่นนี้ แต่ที่ผมต้องกราบเรียนว่า ท่านอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการประกันรายได้ก็คือว่า โครงการประกันรายได้นั้นเนี่ย การใช้สิทธิ์ของเกษตรกรเนี่ย นะครับจะมีช่วงที่เปิดโอกาสในการใช้สิทธิ์ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าการขายกับการใช้สิทธิ์เนี่ยจะต้องตรงกันเสมอไป นะครับแล้วก็มาตรการที่เราก็จะดูแลต่อไปเนี่ยก็คือว่าให้เกษตรกรเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์อยู่ในขอบเวลาที่เหมาะสมโดยเฉพาะในรอบที่2เนี่ย จะให้สอดคล้องกับช่วงเวลาที่คิดว่า เป็นเหตุเป็นผลแล้วก็เป็นธรรมกับทางเกษตรกรในช่วงที่เขาขายผลิตผลของเขาแล้วก็บวกลบการเคลื่อนไหวในตลาดได้เนี่ยประมาณ1เดือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าที่ผมกราบเรียนก็คือว่าท่านไปไกลถึงเรื่องว่าจะมีการทุจริตกันเนี่ยอยากจะกราบเรียนว่าที่ท่านพูดโดยเฉพาะเรื่องการลักลอบเอาข้าวมาสวมเนี่ยไม่เกี่ยวกับโครงการประกันรายได้เลยครับเพราะนี่ไม่ใช่โครงการจำนำเงินที่เราชดเชยให้ทั้งหมดเนี่ยตรงไปที่เกษตรกรครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมกล้ายืนยันได้เลยว่าตั้งแต่เราเปลี่ยนจากโครงการจำนำมาเป็นโครงการประกันรายได้เนี่ยคนที่ได้ประโยชน์จากเงินของรัฐเนี่ยคือเกษตรกรเต็มๆแต่ถ้าเป็นโครงการจำนำสิครับวันนี้เราจะมีปัญหามาก เพราะว่าข้าวจากต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะเข้ามาแล้วมารับประโยชน์จากการจำนำได้ด้วยซึ่งในกรณีของโครงการประกันเนี่ยจะทำไม่ได้ครับเพราะว่าจะถูกตรวจสอบโดยการขึ้นทะเบียนและการประชาคมของพี่น้องประชาชนและการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงเกษตรและธกส.ด้วย นะครับพร้อมๆกันไปนั้นเนี่ยก็คือว่าการบริหารงานในส่วนของโรงสีพ่อค้าอะไรนั้นเนี่ยประเด็นของโครงการประกันรายได้ไม่มีแล้วครับไม่เหมือนโครงการจำนำครับที่สามารถไปมีช่องโหว่ช่องว่างในการทุจริตเพิ่มเติมได้โครงการประกันรายได้เป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ตรงไปที่พี่น้องเกษตรกรครับก็อยากจะทำความเข้าใจด้วยครับ